การให้ธรรมะเป็นทานเป็นเลิศกว่าทานทั้งปวง ทางเส้นไหนเราไม่ค่อยได้เดินเราไม่ค่อยชินกับเส้นทาง ทางเส้นนั้นย่อมเดินลำบากเป็นธรรมดา เพราะว่าจิตมันชินตั้งแต่ทางฟุ้งซ่านทางที่เป็นทุกข์เป็นอย่างนี้มาแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วน จู่ๆวันหนึ่งเราจะให้มันมาชินกับความสงบเพื่อหยุดความฟุ้งซ่านต่างๆเหล่านั้นมันย่อมลำบากและยุ่งยากเป็นธรรมดา ตรงนี้เราต้องใช้ความอดทนเพียรพยายาม ทำให้มากทำบ่อยๆค่อยๆถากถางทางไป ก็เราปล่อยให้หญ้ารกคลึ้มคุมทางของเรามานานแล้ววันหนึ่งเราจะมาถากถางทางนั้นมันก็ย่อมเหนื่อยย่อมลำบากเป็นธรรมดาแต่ถ้าเรามีใจสู้อดทนภาคเพียร ถากถางไปเรื่อยๆทางนั้นมันก็จะค่อยๆโล่งเตียนออกไปเรื่อยๆเช่นกัน เมื่อทางมันโล่งแล้วมันก็จะเดินง่ายสิเป็นอย่างนี้แน่นอนนักภาวนาก็อย่ายอมแพ้มัน เพราะยอมมันเมื่อไหร่หญ้า มันก็ลกคลึ้มคลุมทางขึ้นมาเมื่อนั้น